สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นๆกับพี่ถาวร กับบรรยากาศชิลๆริมทุ่งข้าวของผมเนี่ยแหละครับ วันนี้พี่อยากพาเพื่อนๆมารู้จักกับข้าวเหนียวไทยหลายๆพันธุ์ที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ หรือไม่รู้ข้อดีข้อเสียของมัน
ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวของไทยมีหลากหลายพันธุ์ แต่ละพันธุ์ก็มีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป เรามาเริ่มกันที่พันธุ์หลักๆ ที่นิยมปลูกและบริโภคกันในประเทศไทยนะคะ
เริ่มที่ข้าวเหนียวกอขอบดก่อนเลยครับ พันธุ์ยอดนิยม ปลูกง่าย ได้ผลผลิตเยอะ แต่ข้อเสียคือ ไม่หอมเท่าพันธุ์พื้นเมือง และอาจแข็งไวหน่อยถ้าทิ้งไว้นาน
ต่อมาคือข้าวเหนียวสันป่าตอง มีชื่อเสียงในภาคเหนือ เนื้อเหนียวนุ่ม รสชาติดี เหมาะสำหรับทำขนมและอาหารพื้นเมืองค่ะ
มีอีกพันธุ์ที่อยากพูดถึงคือข้าวเหนียวเขาวงจากจังหวัดกาฬสินธุ์พันธุ์นี้พิเศษมาก เพราะได้รับ จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วย เป็นเครื่องรับรองว่าข้าวนั้นมาจากถิ่นกำเนิดแท้ๆ และคุณภาพเยี่ยมยอด
ใช่ค่ะ จี ไอ ไม่ได้ให้กันง่ายๆนะคะ ต้องเป็นข้าวที่ปลูกในพื้นที่ที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น เช่น อำเภอเขาวงและอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่เหล่านี้มีดินดี น้ำดี อากาศเหมาะสม ทำให้ข้าวมีคุณภาพ หุงขึ้นหม้อ เหนียวนุ่ม หอมอ่อนๆ
ส่วนพี่เองนะ ไม่บอกหรอกว่าพี่ปลูกพันธุ์อะไร ให้เพื่อนๆทายกันเอาเองครับ รู้แค่ว่าวิวรอบๆพี่เนี่ย เขาวงล้อมรอบ <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ
นอกจากรสชาติแล้ว ข้าวเหนียวยังมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ เช่น ให้พลังงานสูง มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยให้อิ่มนาน และยังมีสารแอนโทไซยานินในบางพันธุ์ เช่นข้าวเหนียวดำ
สุดท้าย ถ้าใครอยากลองมีข้าวเหนียวดีๆกินเอง หรืออยากรู้จักกับข้าวพื้นบ้านแท้ๆ พี่แนะนำว่าอย่าดูแค่ราคานะครับ ดูที่แหล่งปลูก ประสบการณ์ของคนปลูก และคุณภาพจริงๆด้วย
วันนี้ได้สาระกันไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาชมไร่ มาดูข้าวเหนียวของพี่ถาวรกับตาตัวเอง หรืออยากพักผ่อนกลางทุ่งเงียบๆ ติดตามเพจหรือ YouTube ช่อง Tavorn Investor ไว้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมว่าความสุขของเราอาจอยู่แค่ต้นข้าวข้างบ้านนี่แหละ สวัสดีครับ